สุดยอดระบบฮาเร็มสุดเทพ ใครอยากอ่านก่อนนะฮะไปอ่านได้นะฮะที่เพจแปลไปอ่านไปนะฮะ ได้ยินจากผู้อาวุโสเฟิงหมิง สาวกที่ถูกส่งไปตรวจสอบยังไม่กลับมา เราจะไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ระวังตัวด้วยล่ะ พี่ชิเวยเพิ่งกลับมาไม่กี่วันก็ออกไปอีกแล้วงั้นเหรอ น้องหลิงจิ๋วเธอต้องอยู่กับอาจารย์และช่วยอาจารย์ในการรักษาตัวฝากเธอดูแลอาจารย์ด้วยนะ ไม่ต้องกังวลพี่ชิเวยปล่อยให้ฉันจัดการเอง ลาก่อนทุกคนดูแลตัวเองด้วยล่ะ พี่ชิเวยรีบกลับมานะ เจ้าเด็กนั่นไปได้สักที โอ้ นั่นมันมังกรไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะน่ารักขนาดนี้ ถุงผ้าขนาดใหญ่เป็นอาหารของมันงั้นเหรอ เห็นมันตัวเล็กแบบนี้ แต่ว่าความหิวของมันเหมือนกับหลุมดำเลยนะ มันทำให้ฉันจนหมดแล้ว ว่าแต่ผู้อาวุโสหวานโม่ ผมได้ยินมาว่าหุบเขาแลนแกนมีผู้อาวุโสห้าคน แต่ว่าตอนนี้เห็นผู้อาวุโสสองคนเท่านั้น แล้วอีกสามคนเป็นใครล่ะ นายเพิ่งจะเข้ามาสินะ ผู้อาวุโสอีกสามคนได้แก่ ผู้อาวุโสดีแกนเป็นผู้ใช้อุปกรณ์วิเศษสุดเจ๋ง และผู้อาวุโสกะเรียนเป็นผู้ที่มีการบ่มเพาะสูงสุดในนิกาย เขาเข้าสู่ขอบเขตสูงสุดแล้ว และคนสุดท้ายฉันเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ดูทางนั้นสิ มีเรื่องแล้ว อยู่เดี๋ยวนี้ ทิ้งทุกอย่างที่มีและหนีไปซะ ไม่งั้นจะฆ่าทิ้งให้หมด ช่วยฉันด้วยฮ่าพวกโจรงี่เง่า ช่วยจัดการทีสิ รับทราบ ขอโทษไม่ อภัยให้ฉันด้วยอาเรียบร้อย นายท่านนี่คือเงินทั้งหมดของพวกมัน ทำงานได้เยี่ยมมาก อย่าไปสอนเรื่องแปลกๆให้เธอสิ โอ้ มันมาแล้ว ตาแก่นี่ใคร ตาแก่นี่มาตั้งแต่ตอนไหน ทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลย เรายังมีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำนะ อย่ามัวแต่นอนเล่นสิ ตาแก่คุณเป็นใครกัน โอ้สาวสวย ฉันเป็นชายชราที่ไร้เลียงสาที่ถูกลักพาตัวมา ฉันทั้งหิวและหนาวมาก ฉันช่างน่าสงสาร ฉันขอร้องให้พวกคุณพาฉันไปด้วยเถอะนะ ฉันแก่แล้ว ไม่ต้องห่วง พวกเราจะพาคุณเข้าเมืองเอง ใครบอกจะพามันไปด้วย ใช่แล้วแต่แก่นี้อาจจะมีเจตนาไม่ดีก็ได้ เพื่อเป็นการขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉัน ฉันจะพาไปเลี้ยงโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเอง ตกลงเราเป็นคนดีไม่ใช่เพื่ออาหารแต่ว่าเราอยากทำความดีเท่านั้นเอง เมืองไปดี้เฉิง แต่แกนี่อดอยากมาจากที่ไหนกัน เขาจะจ่ายค่าอาหารนี้ได้จริงๆงั้นเหรอ ระวังตัวไว้ก่อนดีกว่า น่ากินจัง เก็บเงินครับ โอ้ เรามองเขาผิดไปนี่นะ ฉันยังมีงานอยู่อีก เอาละถ้างั้นฉันขอตัวก่อน เขาจะทำอะไรนะ่ะ นี่คือชั้นสองนะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ทองนี่มันเป็นของปลอม กล้ามาโกงร้านเรางั้นเหรอ ฉันว่าแล้วแต่แก่นั่นมันไม่ใช่คนดี แต่แก่นั่นถ้าเจออีกฉันจะจัดการมันซะ ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากจุดติดต่อ เรารีบไปที่นั่นกันเถอะ เราลืมใครไปหรือเปล่า ไม่ทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว นี่คือม้าที่เจ้าพวกนั้นทิ้งไว้งั้นเหรอ มันดูดีนะ เอามันไปขายน่าจะดีกว่า ที่นี่แหละ นี่คือที่ตั้งของหุบเขาแลนแกนในเมือง ผลการตรวจสอบทั้งหมดจะถูกส่งมารวมกันที่นี่ และจะกรองข่าวและส่งกลับไปที่หุบเขาแลนแกนอีกที นอกจากนี้ธุรกิจของผ้าไหมของที่นี่ยังขายดีมาก เป็นรายได้ที่ดีมากเลยล่ะ ต้องการซื้อวัสดุอะไรงั้นเหรอ ฉันต้องการข่าวมีข่าวใหม่อะไรบ้างหรือเปล่า โอ้ สาวกชั้นในงั้นเหรอ แต่มีทีมก่อนหน้านี้มาขอข่าว และนำไปส่งที่หุบเขาแลนแกนแล้วนี่นะ ฉันได้รับข่าวเกี่ยวกับเรื่องนั้นแล้วดังนั้นเราจึงมาหาข้อมูลเพิ่มเติมและตรวจสอบเบาะแส ฉันสงสัยว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่า เรื่องนั้น ฉันรู้สึกว่าที่นี่มีบางอย่างผิดปกติ ฉันได้ยินจากพี่ใหญ่ว่าร้านนี้ขายดีมาก แต่ดูฝุ่นบนผ้าพวกนี้สิ พวกมันขายไม่ออกมานานแล้ว คุณเป็นเจ้าของร้านตัวจริงงั้นเหรอ ได้ยินว่าธุรกิจที่นี่ขายดีมาก แต่ดูจากร่องรอยของฝุ่น และมีคนไม่กี่คนเข้ามา มันไม่แปลกไปหน่อยอย่างนั้นเหรอ แถมด้านบนกับข้างๆยังมีมือสังหารแอบซ่อนตัวอยู่ด้วย อะไรนะ เอ๊ะ เราถูกล้อมแล้วงั้นเหรอ ไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นตกใจเลย พวกแกควรออกไปตั้งแต่รู้ตัวแล้วนะ มาเสียใจตอนนี้ก็สายไปแล้ว ฆ่าพวกมันทิ้งซะ เอาละเจ้ามังกรแกหิวแล้วสินะ เอาเลยได้เวลากินอาหารแล้วล่ะอ้าไม่ไม่ ฉันไม่รู้จักพวกมัน แกคิดว่าเราจะโดนพวกอ่อนแอพวกนั้นฆ่าหรือยังไง <laughs> แก แกจะทำอะไรนะ บอกความจริงทั้งหมดมา สาวกของหุบเขาแลนแกนชุดที่มาก่อนหน้านี้ พวกเขาไปที่ไหน แกทำอะไรกับพวกเขา ไม่งั้นฉันจะให้เจ้ามังกรกินน้องชายของแกก่อน และจากนั้นมันก็จะไปกินรังไข่ของแก ค่อยๆกินไปเรื่อยๆ แกยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ฉันจะส่งพวกแกทุกคนไปลงนรก จะได้เจอกับเพื่อนๆของพวกแกกันยังไงล่ะ <laughs> แย่แล้ว นั่นมันคาถาระเบิดตัวเอง มันจะให้พวกเราตายไปพร้อมกับมัน ทุกคนหนีเร็ว เจ้านั่นมันกำลังจะระเบิดตัวเอง เธอโอเคไหม แยกกันตามหาเบาะแสดีกว่า แล้วกลับมารวมกันที่นี่อีกครั้ง แบบนั้นน่าจะเร็วกว่าการรวมตัวกันหานะ ตกลง ผู้หญิงคนนี้โหดร้าย ฉันจะไปดูทางสวนหลังบ้าน ฉันจะไปทางนี้ ฉันขอดูบ่อน้ำตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ทุกคนทางนี้ ที่นี่มีศพอยู่มากมายเลย ดูเหมือนว่าจะตายไปแล้วอย่างน้อยๆก็สิบวัน และเนื่องจากก้นบ่อนั้นเปียกชื้นทำให้เร่งการเปื่อยเน่าขึ้นไปอีก คนพวกนี้ถูกส่งออกมาเพื่อตรวจสอบการเคลื่อนไหวของพิงไหลชิงวง แต่พวกเขาถูกพวกคนก่อนหน้านี้ฆ่าตายไปก่อนเพราะอะไรกันนะ นี่คือคำเตือนและเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู ไม่ให้พวกเราสืบเรื่องนี้ต่อ ไม่คิดเลยว่าคนพวกนั้นจะเล่นรุนแรงแบบนี้ หมายความว่าพี่บีและคนอื่นๆ พวกเขาพบอะไรบางอย่างจากที่นั่น และพวกเขาก็เลยถูกฆ่าสินะ แต่ข่าวดีคือลาวบียังมีชีวิตอยู่ อย่างแรกคือไม่มีร่างกายของเขาอยู่ที่นี่ และอย่างที่สองคือ ถ้าเขาถูกฆ่าไปแล้วจริงๆ พวกมันคงจะไม่แกล้งมาอยู่ที่นี่หรอก เราต้องตามหาลาวบีและถามเรื่องทั้งหมด แล้วตอนนี้เราควรจะทำยังไงกันต่อล่ะ เราต้องจัดการเรื่องนี้ก่อน จากนั้นค่อยคิดดีกว่าว่าจะเริ่มต้นจากทางไหน ก่อนอื่นฉันจะแจ้งกลับไปยังหุบเขาแลนแกน ให้ส่งคนมาจัดการกับเรื่องนี้ก่อน ตกลง กระเป๋าเดินทางของพวกเราก็ทิ้งไว้ที่โรงเตี๊ยมนั่นทั้งหมดด้วยสินะ โอ้กวางนางฟ้าของฉันก็ทิ้งไว้ที่นั่นด้วยนี่นา เราต้องรีบไปเอาคืน มันก็แค่กวางนางฟ้าธรรมดา ฮ่าฮ่าอย่าใส่ใจเลย ปล่อยมันไปเถอะนะ เดี๋ยวหาใหม่ก็ได้ นายหมายความว่ายังไง ทำอะไรลงไปหรือเปล่า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย อาการแบบนี้นายต้องทำอะไรแน่ๆเลย เธอเห็นฉันเป็นคนแบบนั้นหรือยังไง โอ้ย ขอโทษทีนะพี่ชาย ให้ตายสิ แกไม่มีตาหรือยังไง เดินดูทางบ้างสิวะ ไอ้โง่เอ้ย ว่าไงนะ จะหาเรื่องกันเหรอ อย่าสร้างปัญหาสิ พวกเราได้รับพรจากเทพเจ้าของหุบเขาแลนแกนมาแล้วนะ แกอย่าลืมสิ แกไม่เรียนรู้อะไรบ้างเลยหรือไง ขอโทษที ฉันจะไม่สร้างปัญหา พวกมันพูดถึงการตายของคนจากหุบเขาแลนแกนสินะ ฉันก็ได้ยิน ฉันจะเข้าไปสืบข้อมูลเอง พี่ชาย ฉันได้ยินเรื่องที่พี่พูดกันเมื่อกี้ บอกฉันทีสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ คุกเข่าขอโทษฉันสิ ฉันจะยอมบอกแกก็ได้ ว่าไงนะ อ่า ฉันผิดไปแล้ว ทีนี้บอกฉันได้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เทพเจ้าแห่งหุบเขาแลนแกนไปที่เขตผิวหัว เพื่อเยี่ยมเยียนใครที่มีเงินก็บริจาค ส่วนใครไม่มีเงินก็ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ จากนั้นท่านจะให้ของขวัญจากแสงสว่างแห่งสวรรค์เพื่อให้แน่ใจว่าเราสามารถจะรักษาโรคได้และมีความโชคดีและมั่งคั่ง บางคนสามารถมีชีวิตอมตะได้อีกด้วย ท่านขอให้ฉันมีความรุ่งเรืองในการเล่นพนันอีกด้วย ท่านขอให้ฉันมีอายุยืนเป็นอมตะด้วย ท่านนั้นเป็นห่วงพวกเราทุกๆคน พวกเราคือสาวกของหุบเขาแลนแกน และไม่มีสาวกขยะแบบพวกแกหรอกนะ ใช่แล้วสาวกของหุบเขาแลนแกนไม่ทำร้ายกันเอง และไม่หาเรื่องใครไปทั่ว พี่ชายในที่สุดคุณก็มีสมองแล้ว แกว่าฉันไม่มีสมองงั้นเหรอ เยี่ยมไปเลย เอาละพวกเราไปหานางฟ้าแห่งหุบเขาแลนแกนนั่นกันเถอะ น่าจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มกันบ้างล่ะนะ แล้วก็จบตอนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ